ท่านได้สร้างความเสียหายให้กับชุมชนบ่อนไก่นะครับแล้วก็ บ้านเมืองของเรานั้นเสียหายมามากพอแล้ว ก็คิดว่านะครับการกระทำดังกล่าวนะครับท่านควรจะหยุดได้แล้ว
ก็มีเพื่อนมีคนแต่งรัฐบาลน่าจะทำอะไรไม่จบจบนะ
ก็ทางรถขยะแล้ว
ที่เห็นมันแวบๆวิ่งเข้าหลบรถขยะ
มีปืนก็ใส่เลย เกี่ยงเหรอ
ระวัง
ยิงปืนเดี๋ยวก็น่ากลัวแต่เธอพี่จีกูหลบก่อน
ไอชุดเมื่อกี้
ไปนู่นแล้ว
วิ่งไปแล้วเหรอ
วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ว แต่เสื้อยืดคอกลมสีดำ ใช่ไหม
ผมมองเห็นมันเข้ามาค่อยๆเข้ามา